หมด passion ไม่มี passion ในการใช้ชีวิต หรือจงใช้ passion ในการนำชีวิต ผมเชื่อว่าคำเหล่านี้นะครับเป็นคำที่เราได้ยินกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วในสังคมไทยนะครับหรือแม้กระทั่งสังคมในต่างประเทศก็ตามแต่ ซึ่งผมก็เชื่อนะครับว่าหลายๆคนอาจจะตั้งคำถามว่าเออแล้วจริงๆตัวเราเองเนี่ยมี passion อะไร บางก็บอกว่า passion มันคือความชอบความหลงใหลที่เราอยากจะทำอะไรบางอย่าง บางก็บอกว่ามันคือความชอบส่วนตัวที่แบบว่ารู้ตั้งแต่เด็กว่าตัวเองชอบทำอะไร แล้วก็ไปทำสิ่งนั้นต่อยอดต่อมาเรื่อยๆ อยู่ได้ทั้งวี่ทั้งวัน อะไรที่เราทำมาได้ทั้งวี่ทั้งวันนั่นคือ passion ของเราอะไรอย่างเงี้ย คือหลาย ๆ ครั้งเรามักจะได้ยินว่า passion เท่ากับความหลงใหลเท่ากับความชอบ แล้วถ้าเกิดเราคิดไม่ออกแล้วว่าเราชอบอะไร แสดงว่าเราเป็นคนที่ไม่มี passion ในการใช้ชีวิตเหรอคำถามนี้มันมันมันเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่อยากจะชวนคุยว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆไหม ฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยนะครับผมเลยอยากจะให้เครื่องมือนะครับในการหาว่าตัวเราเองเนี่ยมี passion อะไร ซึ่งวิธีการต่างๆในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับผมบอกแบบตามตรงแบบเปิดเผยนะครับว่ามันคือวิธีการส่วนตัวของผมที่ผมใช้ในการหา passion ซึ่งมันไม่ได้อ้างอิงจากหลักการของใคร ไม่ได้อ้างอิงจากทฤษฎีของใครนะครับคลิปนี้ไม่มีหลักการมีแต่หลักกูนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกตามตรงนะครับว่ามันคือวิธีการส่วนตัวที่ผมใช้นะครับในการค้นหาและก็ใช้ในการช่วยเพื่อนๆในการหาว่าตัวเขาเองเนี่ยมี passion อะไรนะครับซึ่งถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าวิธีการเหล่านี้เป็นประโยชน์ก็นำไปปรับใช้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีความรู้สึกว่าวิธีการเหล่านี้มันไม่มีประโยชน์เลย ก็ไม่จำเป็นต้องเอาไปใช้นะครับก็ฟังเพลินๆฟังให้มันแบบว่าเป็นความบันเทิงไปแทน ทีนี้เนี่ยวิธีการที่ผมอยากจะชวนให้ทุกคนเนี่ยมาลองทำนะครับถ้าหากว่าเราไม่รู้ว่าเราชอบอะไรบางครั้งบางทีเราจะเจอ passion ในความเจ็บปวดของตัวเราเอง ความเจ็บปวดนะครับหรือปมอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่จะช่วยเราสืบค้นว่าตัวเราเองมี passion อะไร เพราะคำว่า passion เนี่ยมันมีรากศัพท์มาจากคำว่า passio หรือมันแปลออกมาเป็นคำว่าความเจ็บปวด ดังนั้นเราพอจะใช้ความเจ็บปวดหรือใช้ปมต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราเนี่ยเป็นตัวสืบค้นเข้าไปข้างในได้นะครับว่าตัวเราเองมี passion อะไร ฉะนั้นครับถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าคุณมีความชอบอะไร คุณไม่รู้ว่าคุณหลงใหลอะไร แต่คุณอยากจะมี passion ในการใช้ชีวิตอ่ะคุณลองตอบคำถาม ห้า อย่างต่อไปนี้ดูนะครับแล้วคุณอาจจะค้นพบว่าคุณมี passion อะไรในการใช้ชีวิต ถ้าเกิดคุณสืบค้นด้วยการหาความชอบไม่ได้ ลองสืบค้นด้วยการหาความเจ็บปวดแทนว่าในอดีตเราเคยมีความเจ็บปวดอะไร ฉะนั้นลองตอบคำถาม ห้า ข้อนี้ดูครับ คำถามข้อที่หนึ่งก็คือความเจ็บปวดส่วนตัวที่มันเกิดขึ้นในชีวิตคุณคืออะไร ไม่ว่าจะเป็นปมในวัยเด็กนะครับ หรือเรื่องราวแย่ๆต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิต อะไรที่มันเกิดขึ้นในชีวิต แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่โอเคกับมัน ลองเขียนมันออกมาในกระดาษ อย่างที่สองครับ ลองตอบให้ได้ว่าอะไรคือความเจ็บปวดส่วนตัวที่ คุณอยากจะช่วยทำให้คนอื่นไม่ต้องเจอความเจ็บปวดนั้นแบบที่คุณเคยเจอมาก่อน อย่างที่สามคือทำไมคุณถึงไม่อยากให้เขาเจอความเจ็บปวดแบบเดียวกับที่คุณเคยเจอมาก่อน อย่างที่สี่ก็คือ คุณจะช่วยให้เขาไม่เจอความเจ็บปวดนั้นได้อย่างไร และก็อย่างที่ห้าครับข้อสุดท้ายก็คือ คุณแน่ใจได้ยังไงว่าสิ่งที่คุณทำจะช่วยทำให้เขาไม่ต้องเจอความเจ็บปวดแบบเดียวกับที่คุณเคยเจอมาในอดีต เรามาดูกันว่าแต่ละคำถามเนี่ยมันช่วยนำพาให้ตัวเราเองเนี่ยไปเจอ passion ในชีวิตได้ยังไง คำถามแรกเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยสืบค้นเข้าไปข้างในหัวใจตัวเองนะครับว่าเรามีความเจ็บปวดอะไร เรามีความรู้สึกแย่ๆอะไรที่มันเคยผ่านมาในอดีตบ้าง อย่างที่สองก็คือมันเป็นการ confirm ว่าความเจ็บปวดที่เรามีนั้นเนี่ยมันส่งผลต่อชีวิตเราจริงๆนะ แล้วอย่างที่สามนะครับคำถามที่สามก็คือ มันจะช่วยทำให้เราเนี่ยได้ตรวจเช็คอย่างละเอียดนะครับว่าความเจ็บปวดที่เราไปเจอมาเนี่ยมันส่งผลกับชีวิตเรามากขนาดไหน มากถึงขั้นที่ไม่อยากให้คนอื่นเจอแบบเราเลยไหม แล้วก็คำถามที่สี่ครับเป็นตัวชี้วัดเลยนะครับว่าคุณจะทำอะไรต่อในชีวิตก็คือคำถามที่สี่เนี่ยจะชวนทำให้คุณเนี่ยได้ลองคิดนะครับว่าคุณจะทำอาชีพอะไร หรือคุณจะทำสินค้าอะไร หรือคุณจะให้บริการอะไร เพื่อที่จะช่วยทำให้ผู้คนเนี่ยไม่ต้องเจอความเจ็บปวดแบบเดียวกันกับคุณ มันคือการที่คุณได้ลองคิดว่าในอดีตคุณเคยเจ็บปวดเรื่องอะไรมา ในปัจจุบันถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากให้คนอื่นเจอแบบเดียวกันกับคุณคุณจะทำอะไรออกมา คุณจะทำธุรกิจอะไรออกมา คุณจะทำสินค้าอะไรออกมา หรือคุณจะทำบริการอะไรออกมา เพื่อให้คนไม่ต้องเจอแบบคุณ และอย่างที่ห้าครับคือคำถามสุดท้าย มันจะเป็นการชวนคิดว่าสินค้าคุณบริการคุณ หรืออาชีพที่คุณจะทำต่อจากนี้เนี่ยเพื่อที่จะช่วยให้ผู้คนเนี่ยไม่ต้องเจอเหตุการณ์แย่ๆแบบเดียวกับที่คุณเคยเจอในอดีตเนี่ยคำถามที่ห้ามันคือการ recheck นะครับว่าสิ่งเหล่านี้มันจะสำเร็จได้จริงไหม ลองหาหลักฐานบางอย่างมาเพื่อยืนยันกับตนเองนะครับว่าสิ่งเหล่านี้ที่เราคิดขึ้นมาในข้อที่สี่มันทำได้จริง เพื่อที่เราจะได้เห็นภาพตัวเองชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าสิ่งที่เราจะทำต่อจากนี้เนี่ยมันสามารถช่วยคนได้จริงๆนะ อย่างตัวผมเองเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าต้องมาตอบคำถามห้าอย่างนี้เนี่ยนะครับ ผมอาจจะตอบได้ประมาณนี้นะครับ ก็คือข้อที่หนึ่งความเจ็บปวดส่วนตัวที่มันเกิดขึ้นในชีวิตผมเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของความไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่มั่นใจในตัวเองในนี้คืออะไร คือหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ที่ตอนเด็กนะครับ มีสิวเยอะนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นปมทำให้ตัวเราเองไม่มั่นใจ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือเรื่องของการพูด การนำเสนอ การเล่าเรื่องเรา เราอยากเป็นคนหนึ่งคนที่พูดอะไรก็สนุก พูดอะไรเพื่อนก็ชอบ แต่ตอนเด็กเราไม่มีความมั่นใจ พอเราออกไป present งานหน้าห้อง เราไม่สามารถ control ตัวเองได้ เราไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ เราก็ไปแบบคะคะเขินเขินอะนะครับ คือพูดผิดผิดถูกถูกโดนเพื่อนแซวเดินเพื่อนล้อนะครับ จนสูญเสียความมั่นใจหนักไปมากกว่าเดิม ฉะนั้นเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยปมที่มันเกิดขึ้นกับผมในวัยเด็กเนี่ยนะครับ มันคือสองเรื่องหลักๆ ซึ่งมันลิงก์กันโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ ก็คือเรื่องของความไม่มั่นใจในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอก แล้วก็อย่างที่สองก็คือเรื่องของ การพูดการสื่อสารไม่กล้าพูดต่อหน้าคนไม่กล้าที่จะนำเสนอทั้งที่ตัวเองอ่ะอยากจะโดดเด่นอยากจะเป็นคนที่พูดอะไรคนก็ฟังพูดอะไรคนก็เชื่อพูดอะไรก็สามารถโน้มน้าวใจคนได้นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะทำได้ในตอนเด็กแต่ทำไม่ได้นะครับมันเลยเป็นปมบางอย่างที่มันเกิดขึ้นภายในใจข้อที่สองเนี่ยนะครับคือความเจ็บปวดส่วนตัวที่คุณอยากจะช่วยทำให้คนอื่นไม่ต้องเจอแบบผมแน่นอนครับว่าความเจ็บปวดเรื่องของความไม่มั่นใจในตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกหรือเรื่องของความไม่มั่นใจเวลาขึ้นไปพูดขึ้นไป present ผมไม่อยากให้คนอื่นเจอแบบผมเพราะผมมีความรู้สึกว่าการที่คนหนึ่งคนเนี่ยโดนล้อเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยมันส่งผลต่อชีวิตเขาเยอะมากเขาจะไม่กล้าร่วมกิจกรรมอะไรไม่กล้าทำอะไรไม่กล้าเสนอความคิดเห็นมันส่งผลไปหมดนะครับตั้งแต่ตอนที่ยังเรียนอยู่ไปจนถึงตอนที่เขาทำงานแล้วมันก็จะส่งผลอยู่ในตอนที่เรียนเขาก็จะเป็นคนที่ไม่กล้าเสนอความคิดเห็นอะไรกับเพื่อนๆในกลุ่มไม่กล้าที่จะยกมือถามครูพอมันโตขึ้นมาอีกในระดับของการทำงานเวลาประชุมงานกันเขาก็จะไม่กล้าที่จะแสดงความคิดเห็นเพราะว่าเขาไม่มั่นใจในตัวเองฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมไม่อยากให้ทุกคนเจอแบบเดียวกับที่ผมเคยเจอแล้วผมสามารถผ่านตรงนั้นมาได้แล้วผมเลยอยากจะช่วยทำให้คนบางคนที่เจอแบบนี้อยู่ไม่กล้าพูดไม่กล้าแสดงความคิดเห็นหรือไม่มั่นใจในรูปลักษณ์ภายนอกของตัวเองให้เขาได้ก้าวข้ามความรู้สึกแย่ๆตรงนั้นให้มันผ่านไปได้อย่างที่สามก็คือทำไมผมถึงไม่อยากให้เขาเจอแบบเดียวกันกับผมเพราะว่าผมเข้าใจดีว่าการที่เราไม่มีความมั่นใจมันทำให้เราใช้ชีวิตยากมากยิ่งขึ้นเวลาจะเข้าสังคมเวลาจะไปจีบสาวเวลาจะไป present งานเวลาจะไปขายงานคือทุกสิ่งทุกอย่างครับในชีวิตเราถ้าเกิดสมมติใครมีความมั่นใจใครมีความภาคภูมิใจคือมั่นใจกับมั่นหน้าแตกต่างกันนะการมั่นหน้าก็คือคิดว่าตัวเองเก่งแต่คนหลายคนน่ะมีความเก่งนะครับแต่ดันไม่มั่นใจในตัวเองถ้าหากว่าเขามีความมั่นใจในตัวเองโอกาสที่เขาจะทำอะไรได้สำเร็จโอกาสที่พูดอะไรแล้วคนจะฟังโอกาสที่เข้าไปในสังคมไหนแล้วคนจะยอมรับมันมีเปอร์เซ็นต์สูงขึ้นมาเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะมีแค่คุณมีความมั่นใจสูงอย่างเดียวฉะนั้นอ่ะความมั่นใจมันส่งผลต่อชีวิตเราเยอะมากๆดังนั้นผมเลยอยากช่วยทำให้คนหลายๆคนเนี่ยมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นจากนั้นครับคุณจะช่วยทำให้เขาไม่ต้องเจอความเจ็บปวดนี้ได้อย่างไรคำตอบที่ผมเคยตอบออกมานะครับก็คือทำพอดแคสต์ออกมาทำคลิปวิดีโอออกมาเขียนบทความออกมาทำอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการทำคอนเทนต์พูดอะไรบางอย่างให้เขาฟังเอาหลักคิดเอาความรู้อะไรบางอย่างเสริมเข้าไปให้เขาฟังผมคิดว่าสิ่งนี้จะสามารถช่วยเขาได้แล้วก็มันก็จะมาในคำถามที่ห้านะครับว่าผมมั่นใจได้ยังไงว่าสิ่งที่ผมจะทำต่อไปเนี่ยนะครับอาชีพอาชีพเนี้ยนะครับผมพูดโดยรวมแล้วกันเนาะผมจะสามารถทำให้คนอื่นรอดพ้นจากความเจ็บปวดนั้นได้จากการที่ผมเป็น content creator นำเสนอแง่มุมนำเสนอความคิดอะไรบางอย่างให้เขาได้ฉุกคิดให้เขาได้เปลี่ยนมุมมองคำถามข้อที่ห้าก็คือผมแน่ใจได้ไงว่าสิ่งเหล่านี้มันสามารถช่วยคนได้คำตอบง่ายมากครับเพราะผมเป็นหนึ่งคนที่ย้อนกลับไปประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้ว Content Creator ในสายของการพัฒนาตัวเองไม่ได้มีเยอะมากนะครับ มีพี่ภูนะครับขุนเขานะครับ มีช่อง Amazing Storytelling อะไรทรงๆเนี้ยอยู่ในช่วงประมาณนั้น และผมก็เป็นอีกหนึ่งคนครับที่ไม่มั่นใจในตัวเอง เป็นอีกหนึ่งคนที่รู้สึกไม่โอเคกับตัวเอง แต่ได้มาฟังแนวคิดของพวกเขาเหล่านั้น ได้มาฟังแนวความคิดอะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวผมเองได้ฉุกคิดเพิ่มมากยิ่งขึ้น และทำให้ผมได้เปลี่ยนตัวเอง ค่อยๆจากเป็นคนที่ไม่มั่นใจ เริ่มมามั่นใจมากยิ่งขึ้น หาหนังสือมาอ่านมากยิ่งขึ้น หาความรู้อะไรต่างๆ เพิ่มมากยิ่งขึ้น ทำให้ผมกลายเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้น มี self-esteem สูงมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นเนี่ยการที่ผมทำคอนเทนต์ออกมาเนี่ย ผมกล้าการันตีได้ว่าคนจะดีขึ้นจากคอนเทนต์ที่ผมทำ เพราะในอดีตผมก็ดีขึ้นจากคอนเทนต์ที่คนอื่นทำเหมือนกัน ฉะนั้นสิ่งที่ผมจะทำต่อจากนี้ มันจะสามารถช่วยคนได้อย่างแน่นอน แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ การเขียนบทความของผม การพูดหน้ากล้องแบบนี้ของผม มันสามารถช่วยทำให้คนมีชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้นได้จริงๆ ไม่ได้เป็นการที่ผมมโนขึ้นมาเองว่าเขามีชีวิตที่ดีมากขึ้นได้ แต่มันเกิดมาจากการที่ผมทำคอนเทนต์อะไรออกไป ก็มีคนมาคอมเมนต์ ก็มีคนหลังไมค์มาบอกว่า เอ้ย ขอบคุณมากเลยที่ทำคอนเทนต์นี้ออกมา ชอบคอนเทนต์นี้มากๆเลย มันช่วยทำให้เขาได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างในชีวิต เพียงแค่นี้มันก็เป็นการการันตี มันก็เป็นการ confirm ตัวผมเองแล้วครับว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันสามารถช่วยคนอื่นได้จริงๆนะจากนั้นผมก็ทำมันต่อไปเรื่อยๆ ฉะนั้นครับ ถ้าหากว่าคุณไม่รู้ว่าคุณมี passion อะไร นึกเท่าไหร่ก็ไม่ออกว่าชอบอะไร หลงไหลอะไร ลองกลับตาลปัตรกัน มาสังเกตดูว่าคุณมีความเจ็บปวดอะไร คุณมีความทุกข์อะไรในอดีต ที่คุณไม่อยากให้คนอื่นเจอ สิ่งนั้นอาจจะเป็น passion ของคุณ ลองสังเกตดูดีนะครับ อย่างตัวผมเองเนี่ย อีกหนึ่ง passion ที่ผมมีก็คือ ผมเป็นคนมี passion ในเรื่องของการหาเงินมาก เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะในอดีตผมมีความเจ็บปวดในเรื่องของความจนมาก่อนคนที่เคยจนมาก่อนจะมี passion ในเรื่องของการหาเงินมากๆ เพราะว่าเขาจนมาก่อน ผมก็เป็นหนึ่งคนที่มี passion ในเรื่องของการหาเงินมากๆ หรือคนบางคนมี passion ในเรื่องของการอยากได้ชื่อเสียง นั่นก็เป็นเพราะว่าในอดีตเขาเคยเป็นหนึ่งคนที่ไม่เคยได้รับการยอมรับมาก่อน พูดตามตรง ผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ในอดีตเคยเป็นคนที่ไม่มีใครยอมรับมาก่อน มันก็เลยทำให้ผมเลือกที่จะทำสิ่งนี้เหมือนกัน ก็คือการเป็น content creator มันคือการที่ เราได้รับการยอมรับว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีคุณค่ากับผู้คนจริงๆนะ มันคือการได้รับการยอมรับ แต่ในทางเดียวกันมันก็คือการช่วยคนเหมือนกัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันสอดคล้องกันหมด มันเลยกลายมาเป็น passion ส่วนตัวผม ทำให้ผมสามารถทำสิ่งเหล่านี้ออกมาเป็นอาชีพได้ ฉะนั้นถ้าหากว่าคุณตอบคำถาม ห้า อย่างนี้ได้ คุณจะค้นพบแล้วว่า passion จริงๆของคุณมันคืออะไร มันไม่ใช่แค่การที่คุณได้ลงมือทำอะไรบางอย่างอย่างเดียว แต่มันคือการที่คุณได้ลงมือทำอะไรบางอย่าง แล้วสิ่งที่คุณได้ลงมือทำนั้นน่ะมันไปส่งผลกระทบอะไรบางอย่างกับผู้คน ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณมีค่า พอคุณมีความรู้สึกว่าคุณมีค่า คุณทำให้ใครบางคนมีชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้น คุณก็จะอยากทำสิ่งนั้นเพิ่มมากยิ่งขึ้นเองเป็นโดยอัตโนมัติ เพราะว่ามนุษย์คนเราเนี่ยนะครับต้องบอกกันตามตรงว่ามนุษย์เราทุกคนล้วนต้องการการยอมรับจากคนอื่น ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราทำอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราทำไปแล้วอ่ะแล้วมีคนอื่นเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำอ่ะเราจะอยากทำสิ่งนั้นมากขึ้นเป็นอัตโนมัติ แล้วยิ่งสิ่งที่เราทำอ่ะมันคือสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นกับเราในอดีต แล้วเรามาช่วยทำให้คนอื่นดีมากยิ่งขึ้น มีชีวิตที่โอเคมากยิ่งขึ้น ไม่ต้องเจอแบบเราในอดีต และเขายอมรับและเขาขอบคุณเราด้วยซ้ำที่เราไปช่วยเขา เราจะยิ่งอยากทำสิ่งนั้นมากยิ่งขึ้น จากนั้นครับจากที่มันอาจจะเคยเป็น hobby เราเป็นอาชีพเสริมเรา มันอาจจะเริ่มกลายเป็น job จริง ๆ ของเรา เป็นอาชีพจริง ๆ ของเรา ในท้ายที่สุดก็เป็นได้นะครับ ซึ่งแค่นี้ไม่เพียงพอนะครับ ไม่เพียงพอในที่นี้คืออะไร ถ้าหากว่าตอนนี้คุณรู้แล้วใช่ไหมครับว่า passion ของตัวคุณเองเนี่ยคืออะไร ถ้าเกิดตอนนี้คุณรู้แล้วอะสิ่งต่อมาที่เราจำเป็นต้องรู้ก็คือเรื่องของความสม่ำเสมอ passion นะครับ มันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นที่เป็นเหมือนกับพลุที่มันจุดขึ้น พลุที่มันจุดขึ้นบนท้องฟ้า มันจะส่องสว่างอยู่ชั่วครู่หนึ่ง จากนั้นมันก็จะดับลง ถูกต้องไหมครับ passion มันมีเกิด แล้วมันก็มีดับ มันมีช่วงที่เรามี passion อันแรงกล้า แล้วมันก็มีช่วงระยะเวลาหนึ่งที่เราเหนื่อย เราไม่อยากจะทำแล้วเหมือนกัน ฉะนั้นนะครับ สิ่งต่อมาก็คือ ถ้าหากว่าคุณรู้แล้วว่าตอนนี้คุณมี passion อะไร แล้วคุณอยากจะให้ passion ที่คุณมีเนี่ยกลายมาเป็นอาชีพคุณ กลายมาเป็นหน้าที่การงานคุณ แบบที่ผมกำลังทำอยู่ณตอนนี้ คุณจะมี passion ในการใช้ชีวิตอย่างเดียวไม่ได้ครับ คุณต้องมีอีกคำหนึ่งเพิ่มเข้ามาในชีวิตก็คือ responsibility หรือก็คือการรับผิดชอบ คำนี้คือคำที่เราต้องใช้ไปตลอดทั้งชีวิต ถ้าหากว่าเราอยากจะใช้ passion ในการดำเนินชีวิต อยากให้ passion ของเรามาเป็นอาชีพเราจริงๆ คุณจำเป็นต้องมี responsibility หรือการรับผิดชอบ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ หากเราต้องการทำสิ่งที่เรารักเนี่ยให้มันเป็นอาชีพ คุณจะไม่สามารถทำตามดั่งใจได้เหมือนเดิม วันนี้อยากทำก็ทำ วันนี้ไม่อยากทำก็ไม่ทำ คุณจะไม่สามารถทำแบบนี้ได้ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการทำสิ่งที่รัก หรือทำสิ่งที่มันเป็น passion เนี่ยให้มันกลายเป็นอาชีพเนี่ยคุณจะทำตามใจทำตามอารมณ์ของตัวเองไม่ได้ เราต้องยอมรับกันตามตรงนะครับว่างานใดที่เรามี passion กับมัน มันไม่ได้แปลว่างานนั้นจะไม่มีสิ่งที่เราไม่ชอบอยู่เลย งานหนึ่งงานเนี่ยนะครับมันมี detail มากมาย แต่มันจะมีบางสิ่งที่เราไม่ได้ชอบ มีบางสิ่งที่เราไม่ได้อยากทำอยู่ในเนื้องานนั้นด้วย ฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราทำตามดั่งใจทำแต่สิ่งที่เราอยากทำอย่างเดียวเนี่ย passion จะไม่กลายมาเป็นอาชีพ ฉะนั้นเราต้องมีอีกคำหนึ่งก็คือ responsibility อย่างตัวผมเองเป็น content creator ใช่ไหมครับ passion ของผมเนี่ยก็คือการที่ผมอยากจะพูด อยากจะให้คำปรึกษา อยากจะให้แนวคิดอะไรบางอย่างทำให้คนรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้น happy กับตัวเองมากยิ่งขึ้น มั่นใจกับตัวเองมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะมั่นใจในเรื่องของการพูด การงาน การเงินอะไรก็ตามแต่นี่คือ passion ของผม ในฐานะที่ผมเป็น content creator ครับ ผมไม่ได้มีหน้าที่ออกมาพูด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 อย่างเดียว ผมมีหน้าที่เยอะกว่านั้นครับ ผมเป็นหนึ่งคนที่ชอบคิดคอนเทนต์ชอบพูด ชอบแนะนำคน ชอบให้คำปรึกษาคน แต่ผมไม่ได้ชอบตัดต่อ ผมไม่ได้ชอบการที่จะต้องมานั่งจัดแสง จัดไฟในการถ่ายคลิป ผมไม่ได้ชอบในเรื่องของการที่ผมจะต้องมานั่งดู Data หลังบ้านว่า Data หลังบ้านมันเป็นยังไง คนชอบอะไร คนไม่ชอบอะไร ต้องวิเคราะห์ตัวเลข ต้องทำสถิติอะไรบางอย่างขึ้นมา เพื่อที่จะทำให้ช่องของผมเนี่ยมันโตมากยิ่งขึ้น ผมไม่ได้ชอบสิ่งนี้นะครับ แต่มันคือหน้าที่ที่ผมจำเป็นต้องทำ responsibility นี่คือความรับผิดชอบที่ผมจำเป็นต้องทำที่ผมจำเป็นต้องมี ถ้าหากว่าผมอยากจะทำสิ่งเหล่านี้ให้มันกลายเป็นอาชีพ ฉะนั้นเนี่ยโปรดจงท่องจำเอาไว้ด้วยนะครับว่า passion อย่างเดียว มันไม่เพียงพอที่จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิต แต่เราต้องมี responsibility ด้วยทำมันออกมาให้สม่ำเสมอ สามารถลงมือทำในวันที่ตัวเราเองไม่อยากทำได้ ผมเชื่อนะครับว่าไม่มีนักเขียนคนไหนชื่นชอบในการที่ตัวเขาเองเนี่ยต้องมานั่งอ่านต้นฉบับเป็นสิบสิบครั้ง เพื่อตรวจเช็คคำผิดตรวจเช็คเนื้อหา ไม่มีนักกฎหมายคนไหน ชื่นชอบในการที่จะต้องมานั่งจำข้อกฎหมาย ให้ได้ครบทุกอย่างที่สำคัญต้องให้ถูกต้องด้วย ผมเชื่อว่าไม่มีใครชอบครับ แต่มันคือหน้าที่มันคือความรับผิดชอบที่เขาจำเป็นต้องทำต่ออาชีพอาชีพนั้น ฉะนั้นทุกๆอาชีพจะมีสิ่งที่เราไม่ชอบแล้วจำเป็นต้องทำอยู่ในนั้นเสมอ ดังนั้นครับ ถ้าหากว่าตอนนี้คุณรู้แล้วว่า passion ของคุณคืออะไร คุณรู้แล้วว่าคุณอยากจะทำอะไรให้กับโลกใบนี้ คุณรู้แล้วว่าคุณจะทำสินค้าอะไรทำธุรกิจอะไรทำอาชีพอะไร หรือทำบริการอะไรบางอย่างขึ้นมา เพื่อช่วยเหลือผู้คน คุณรู้อย่างเดียวไม่เพียงพอนะครับ คุณต้องใส่คำว่าความรับผิดชอบลงไปในเนื้องานด้วยทำในวันที่ไม่อยากทำได้ ยอมรับและเรียนรู้ในสิ่งที่ตัวคุณเองก็ไม่ได้อยากจะทำแต่มันจำเป็นต้องทำเพราะมันส่งผลต่อเนื้องาน อย่างเช่นผมต้องเรียนรู้เรื่องของการตัดต่อ ต้องเรียนรู้ในเรื่องของการดู Data ต้องเรียนรู้ในเรื่องของการจัดแสง แล้วพอเราโตมากยิ่งขึ้น เรามีทีมมากยิ่งขึ้น เรามีเงินมากยิ่งขึ้น พอถึงเวลานั้นค่อยจ้างคนอื่นมาทำในส่วนที่เราไม่อยากทำแต่ในช่วงเริ่มต้นที่เราตัวคนเดียว เราไม่ได้มีงบเยอะ เราจำเป็นต้องทำทุกอย่างด้วยตัวคนเดียว มี passion ในการดำเนินชีวิตแล้ว อย่าลืมพกคำว่า responsibility ติดตัวไปด้วยในระหว่างการเดินทางนะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนที่กำลังตามหา passion คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ หรืออยากจะมาพูดคุยอยากจะมาแชร์ อะไรเพิ่มเติมสามารถพิมพ์มาได้ข้างใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ